ป้ามาป้า สัมภาษณ์ป้า ขึ้นเลยนะ
มีรูออกนะฟังนู้นก็มีรูออกนะพี่
มีรูออกด้วยว่ะ
ออกมาไหม
มันเล็กๆ
อยู่ไหม
อยู่
ต้องเอาอะไรกั้นวะ
เออ
ใช่ไหม ใช่ไหม ตกลงไม่เข้าไม่เข้าเข้าไหม
เออเชือก
เอา
ไม่ดึงไงเชือกไม่เข้าอ่ะดิ เข้าไหม
โอเคโอเค
ดึงยัง
เดี๋ยว
โอเค
ดึงข้างหลัง
เข้าเชือกแล้วนะ
เก่งมาก
นะ
ดึงไว้นะ
ดึงไว้
โอเคได้ละโอเคอย่างงี้นะโอเคเพิ่งใจเย็นใจเย็น
อ่ะ โอเค
เดี๋ยวช้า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  เดี๋ยวสิ
ตัวเต็ม
ก็ใหญ่นะ
มาจับไว้แล้ว มาที่ยายมาใกล้
เออ
สุดเลย สุดทางเลยอ่ะ
ครับ3 เมตรเนาะ2 เมตร
3 เมตร
จะมาวางไข่แล้วเนาะ เออจะมาวางไข่
แล้ว
เดี๋ยวเอาหน้าออกก่อน
เอาอันนี้ก็ออกกัน
มันจะมาวางไข่แล้วนะ มันลูกพริกมัน
พี่แกนมาดีว่า
ดีดีแล้ว
ไม้ฮุกไม้คล้องงูพ่อ
ดึงตึงเลยดึงตึงเลยดึงตึงเลย
พวกนี้มัน
กินกัน ใช่ไม้สีดำมันหลบลงมา
งูกินงู
อืม
เออเข้าข้างประตู
ดึงตึงเลย
ตอนนี้ออกไหมไม่ออกแล้ว
มัดปากถุงหน่อยเขาเรียกคอปาก
อ๋อ
หักคอไก่หักคอ เขาเรียกไอ้นั่นนะพี่
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยว่าเป็นไง
เช้ามาป้าก็มาทำงาน ไอ้มัดถุงเนี่ยที่ทำงานป้าปกติทุกวัน จาก2 โมงเช้าก็มาเก็บถุงมัด ทีนี้มีหมาน้อยตัวหนึ่งมันตามป้ามาแล้วมันก็เห่าเห่าตามภาษาหมาน้อยน่ะ นี่ป้าก็ว่าเอ้าเห่าอะไรปุ๋ย ทีนี้เห็นหมาน้อยมันเอาหัวดมไปทางใต้เลดมันเห่านานค่ะป้าก็สงสัยก็เลยไปเอาแบตมาส่องดู ก็เป็นงูก็ป้าก็ว่าไอ้อ่างเพราะป้าเคยเข้าป่า ป้าจำ
พอเห็นงูแล้วเป็นไง
โอ๊ยป้าก็ตกใจแล้ว
ตกใจแล้วทำไงต่อ
ว้ายไอ้อ่างนั่นน่ะก็ว่าอย่างนี้
เอ อเออ
ป้าก็กลัวเป็นงูร้ายแรงก็รู้อยู่
เออเออ แล้วไง
นี่ป้าก็เลยโทรหาหน่วยกู้ภัยให้มาช่วยจับ
อืม
ติดต่อใครก็ไม่ได้ป้าก็เลยไปหาพี่หนอมที่หมู่สี่ให้เขาประสานงานเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เขามีความชำนาญมาช่วยจับให้หน่อยมันเป็นงูที่ร้ายแรงป้าว่างั้น